จะได้รู้ว่ามาด้วยกัน
อ๋อ เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ามาด้วยกันเพื่อน
อะไรอะไรขนาดนั้น
โอ้โหเสียงแบบร้องไห้เลย
ไม่ตลก
พี่ออสไม่ใช่พี่ออสจะเอาแบบนี้จริงเหรอ แบบนี้ก็ได้มา เท่ดี พี่ออสถ่ายเออ
ทำไมไอโยมันตัวเล็กวะทำไมไอโยมันตัวเล็กอะ ทำไมพี่วากับโยตัวเล็ก
ก็กูกินน้อยไง กูกินน้อย
ไป
บีมทำไมตัวมึงสูงจัง
กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมกูสูงจังมันต้องปรับอะไรอ่ะ
มึงนี่มันมาดแมนจริงๆนะเพื่อน
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะกดออกเลยได้ไหมอยู่ดีเน็ตก็ตัด
ไม่ทัน แหมเดี๋ยวบอกได้มาหลายรอบไหน
พี่มัน
ไม่อันก็ ไม่ได้เล่นอันนี้หมายถึงไม่ได้เล่นบทนี้
พี่น้อง น้อง
เกมประกอบด้วยไฟแล้วก็พริบแล้วก็กระโดด
เกมประกอบด้วยไฟกระพริบและกระโดด
จำสแกร์
อะไรของบิมยังไม่เห็นมีโหลดขึ้นมาเลยอะไร
พี่
มีประสบการณ์ที่ดีที่สุดกับหูฟัง
มีประสบการณ์ที่ดีที่สุดกับหูฟัง
แปลสุดๆเนี่ย
โอเคถอดหูฟังแป๊บ
เดี๋ยว
โอ้โหไอ้แมปนี้ภาพจำไม่ดีเลย
<laughs> จำไม่ได้แล้วแบบไหน
อุ้ยทำไมจอเป็นสีแดง
เฮ้ยพี่มาแล้วว่ะ
อันนี้ผมเคยเล่น
เชื่อ
อันนี้ผมเคยเล่นแล้ว
เนี่ย เฮ้ยพี่มาแล้วอ่ะเฮ้ย
เราเพื่อนกัน
ไอของบิมไม่มาเลย
นางงี้ทำไมเจ้าไม่ไปเตะบอล
น้องยังไม่มาเลย
เฮ้ยโยแม่งนำว่ะดู เกมผีเนี่ยคือนำตลอดแล้วบอกไม่อยากเล่น โอ้ย
เข้าสิ
เดมอน
เชื่อละ แปลดิแปลดิ
อันนี้ คุณไม่ควรเข้ามาแทรกแซงในขั้น
ฟอนต์คอลเลอร์
เขาเป็นคนนี้ ฉัน ทั้งหมดนี้เท่านั้นก็จะดี
<laughs> มันคืออะไรเมื่อกี้มัน หมายถึงอะไรบูธ
มันประมาณว่าเราเป็นเคสพิเศษ
เอาแล้วเรามาทำอะไรตรงเนี้ย
มันตกนรก
ฮะ ตกนรก
<laughs>
นรกไม่เหมือนที่คิดว่ะ เฮ้ย คนเคยเล่นแล้วอะนะ ไอ้บูธเปิด อย่า
พี่บอล มันมีตัวอะไรข้างในอย่าเข้า
อันนี้ไงมาไรเดอร์เนี่ย
ไปไป
นี่เห็นไหมเนี่ยมาไรเดอร์
พี่ ไปคุยกับมันดิ
ไม่ไปด้วยไปด้วยกันไปเร็ว
ไม่ดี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 
กูรู้นะมึงไม่เห็นอนาคตอ่ะมึงเห็นอนาคตอ่ะ
ไปพี่บอล
อะไรอีกอะ
เนี่ย
อันนี้
มันต้องไปเอาของ พี่เห็นมือไหมที่มันอยู่ตรงโต๊ะนี้โต๊ะกลมแล้วต้องเอาของมาใส่มือมันให้ครบ
อ๋อ
ก็คือเราต้องเดินหาใช่
โอเคตามนั้นนะทุกคน
ใช่พี่ว่าเดินไปหาในนี้
นี่คืออะไรอะ
ไม่ได้เข้าไม่ได้ต้องมีกุญแจเปล่า ไปโย ไป
ไปไปเอาตรงนี้แหละเอาห้องนี้ก่อนไป
ไปอะไร
ไปพี่วัด
มันต้องมีอะไรแน่เลยไม่เอ้ย
ไม่มีไม่มีไม่ต้องกลัว
เฮ้ยเฮีย อย่า อย่า
เก็บได้อะเนี่ยมันต้องเอาหัวใจต้องหัวใจไปใส่มือ
ไอ้บูธ
มาพี่วัดไปด้วยกัน อุ้ย
เออเดี๋ยว
มาเข้ามาด้วยกัน
เข้ามา
มันจะเป็นการซิ
เข้ามาเดี๋ยวเข้ามา เฮ้ย
กลิ่นที่คุณเคยคุณไม่เคยอยู่ที่นี่เป็นความฝันน่ากลัว เฮ้ยเหนื่อยละ
เฮ้ย
ทำก็ได้นะ
เออกว่าจะพูดได้
คุยคนเดียวตั้งนาน
เออก็ว่าพิมพ์เงียบนี่มีหัวใจ
<laughs> เออ เข้ามา
มีหัวใจอันนึง
โดดเลยไป
ไม่ตอน
พี่โดดมาแล้วพี่โดดมาแล้ว แม่งไม่โดดทุกคนวะแม่งเอ้ย
มาเดินคนเดียวมาเดินคนเดียว
เฮ้ยหายไปไหนกันหมด หายไปไหนกันหมด
เออ
หายไปไหนกันหมด
อ่า
ได้โอเค
เอาไปใส่ <laughs>
ทำไมพี่เดินวันไวจังอะ
<laughs> กดชิปไง
ทำไมน้องเดินเอื่อยๆเฉยๆน้องกดชิปไม่ได้
พี่กดชิปไป หมดไปไหน
หมุนหมุนหมุนเนี่ยนั่นน่ะนี่เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเตรียมผมอยากจะบอกผมจะบอกให้เตรียมใจไว้นะมันต้องวิ่งมา
เฮ้ย
วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้
ต้องมาพร้อมกันอันนี้ต้องมาพร้อมกันอันนี้ต้องมาพร้อมกันมันจะมี cutscene
แต่วิ่งเร็วกว่าพี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มา
มันจะมีคัตซีนก่อนเนาะไป
เนี่ยมันโผล่ละ
ไปไหนอ้าว
ไหนทางไหนได้กูโดนแล้ว
เออคิดว่าวิ่ง
กูตาย กูโดนก่อนได้ไง
วิ่งไหน
โดนเหมือนกัน
วิ่งวิ่ง
โอ้ยวิ่ง
ถอยหลังหันหลัง
วิ่ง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  วิ่ง
ขวา
อ้า
ไม่ตายเหมือนเดิม
อย่า
ว
เปิดแล้วตรง
เอาแล้วเอาแล้วขวาตรง
ตรง ซ้าย
ซ้ายขวาตรงหน้า
ตรงเปิดประตูเปิดแล้ววิ่ง
หน้า กระถอยหลังกระโดดถอยหลังกดวิ่ง
ตรง ตรง
กดย่อกดย่อ
ซ้ายซ้าย ซ้ายอ้อ
อะไรอ่ะ
เอ้าเกิดมายังไม่ทำอะไรเลยตายเลย
เอา
เอ้าเรายังไม่ทัน
โย โยไม่ไปไหน
ได้ใช้ชีวิตเลย
ตายหมด
มายังมายัง
อ่า
ต้องดูซ้ำกี่รอบเนี่ย
มายังจันเต มายังฟังเตปิชุงปิชุงวัฒนาดาระ
อ๋อ
อยู่ที่ไหนอะ
มัน เอ้ามีคนไม่ตาย
เอ้า
เอา
มีคนติดบั๊ก
เอ้า
เอา สุดท้ายก็ต้องโดนฆ่าปะ
ใช่มันบังคับตาย
เอาแล้วมันจะวิ่งทำไมอ่ะ
ก็เลยหนีไม่ได้ ผมหลอก
โอ้โห
ผมหลอกให้ไม่เฉย
ทุกคนช่วยด้วย
ก็แย่
แล้วคนไม่วิ่ง
ทุกคน
จะทำไงอ่ะ
ก็ คือยังไม่โดนฆ่า ที่มาไหนแล้วเนี่ยหลงทาง
ระวังนะ อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
กูเจอเสียงแล้ว ทำไมวิ่งไงวะทำไมวิ่งไม่ได้อ่ะ ทำไมวิ่งไม่ได้ ทำไมวิ่งไม่ได้ทำอะไรกัน
หา ไม่มีอะไร
ยืนมาห้องนี้ไม่ได้ฟิล์มมันเป็นห้องเริ่มต้น
เนี่ยพี่เจอไฟอ่ะไฟม่วงอ่ะต้องทำไง
ใช่เราก็ต้องหาไม้อีกสองแล้วก็เอาไปคราฟสับไอตัว
ไอ้เหี้ย อ้าอ้า
ทุกคน
ดูเหรอ
ไอ้เหี้ยบังตัวเอง
ทุกคนอยู่ไหนกันอะ
อ้า
คิดว่ากูวิ่งผ่านกูไปปะ
อย่า อย่าอ้า
ทำไมเสียงใกล้จัง เขาโดน
เออหาทุกคนไม่เจออะ กูอยู่ไหนของมุมโลกเนี่ย
พี่อยู่ที่เดิมแล้ว
ปิมปิมปิม
พิมพ์ไหนวะ
วิ่งไม่รอกันเลยนะ วิ่งไม่รอกันเลยนะ
<laughs>
วิ่งไม่รอกันนะ
ทำไมเก็บไฟไม่ได้อะ
ใช่
ใช่
แต่พี่ boss เก็บได้นี่
ใช่
คนแย่
แล้วอะไรคือผี
เฮ้ยตกใจ เฮ้ยใครอ่ะ
พี่ว่าจำห้องเมื่อกี้ไหม
ทำไมมันล่องหนอ่ะ เนี่ยใครอ่ะ เนี่ย
ปิม
อิม
อ้าวทำไมมันล่องหนอ่ะ
อยู่ไหนอะ
กูหลุดยังหลุดยังกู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 หลุด
เฮ้ย
อะไร
ยัง
ช่วยด้วย
<laughs> กดอีกดอี
เจอ
ออกไปออกไปชิวชิวชิว
กดอี หายก่อน
ไปหาเยอะกันไปหาเยอะกัน
โอ้ยเดี๋ยวได้แล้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 ว อ๋อต้องเก็บ เห็นไอ้แดงๆในแมปไหมเราต้องไปเก็บให้ครบสามอัน เดี๋ยวจุดไฟได้ละ
หินไหน แล้วช่วยอะไรอ่ะ ไฟ
แล้วก็ต้องปาใส่มัน
ตัวเหี้ยเนี่ยออกไป
<laughs>
ออกไป
เพียบเพียบเร็ว
คือใครเนี่ยมันออกยังไงอะ
เร็ว ตัวอะไร <laughs> กดอีไง
อีรัวๆอีรัว
หน้าตาก็อุบาทอุบาท
อืม
อ๋อ
ปิดทำไม
เอ้ยกดผิดกดผิด
ๆแล้วพอแล้วพี่ว่าก็เอาให้ท่านกิน
เฮ้ย เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังไปหนีหนีออกจากห้อง
ปาใส่มันพี่ว่าปาไฟม่วงใส่มัน
หนีจากห้อง ไม่มีไม่มีไม่มี
จุดยัง
โยหาย โยหาย
กูเพิ่งได้ไฟ
<laughs>
โยหาย
ม่วงมากูตายอีกแล้วอ่ะ
<laughs>
กูเป็นอะไรกูเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย
ออกทางตัน
เฮ้ยอ้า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 
ชิบหายที่ไหนเนี่ย
ทางตันกูทางตันกูทางตันเลยอ่ะ
หลง หลงทางอยู่ไหนไม่รู้ช่วยด้วย
มัน
ช่วยด้วยอยู่ห้องไหนก็ไม่รู้
ห้องเดิมพี่อยู่ห้องเดิม <laughs> มันโดนโล่นี่ไง
แล้วทำไมกันเลย
โอ้ยพี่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 
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ปิม ปิมด้วย
เชี่ยเชี่ยเอ้าเพิ่งไป พี่คนเดียวพี่ไม่ได้นะพี่อย่างเดียวไม่ได้นะมันตามอยู่มันตามอยู่โยตามอยู่เปิดประตูเปิดประตู มันคนละทางอ่ะ เนี่ยมันว้าร์ปหรอหรือว่ามันเดิน
ไม่
แบบทั่วไป
มันเกิดใหม่มันเกิดที่ใหม่ได้
อ๋อ
อุ้ยไอ้ผีไอ้ห้องคาบมันอยู่ไหนอะ
โอ้
พี่ขอ
เป็นไงเนี่ย
ไม้ก่อน
ได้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 
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยแม่งเอ้ยไม้ก็ไม่ได้
อยู่ด้วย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 
เฮ้ยไปไหนกันแล้ววะโอเค
เอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
เออ
เฮ้ย
มันจะหายไปนะหายหรือเปล่าหรือมัน
ไม่ต้องไม่รู้ต้องใช้กี่อัน ยัง
มันจะต่อไปต่อไปต่อ
ไม่ตาย
เข้าไปเข้าไปปิดปิดปิมปิมสู้ๆปิม
<laughs> มันนะ ไม่มันเข้าไม่ได้ ใครโดนกินอะ
ปิม
เองจ้า
น้องเหรอ
เออ
เอา
มันไล่หลังมาแล้วมันไล่หลังมาแล้วมันไล่หลังมาแล้ว
ว่าไง มัน
จ้าสวัสดีจ้า
เฮ้ยอะไรไอ้มันมามันเกิดมันเกิดมันเกิด
มันเกิด
อีกแล้วเหรอ เอออีกแล้ว
โยอยู่ไหนโยอยู่ไหน
พี่ไปอยู่ข้างหลังดีไม่เอาแล้ว
มาถึงโยมาถึงโย ก็ปิดไปดิไอ้เหี้ยมันเปิดได้มันเปิดประตูได้
มันเปิดได้
เสียงก็หายแล้วเนี่ย
โยไปไหนหรอโย
กูหมอบ
โยอยู่ไหนอ่ะ
รอดปะ มึงรอดปะมึงรอดปะ
เฮ้ยใครเปิดปิดอ่ะ
ไม่รอด
ไปไหนกันนะ
ตอนแรกกูคิดว่ามันกูหมอบแล้วมันจะรอดกูไม่รอด
เฮ้ยมันเกิดพี่อีกแล้วมันเกิดกับพี่อีกแล้วอ่ะ
อะไรวิ่งเนี่ย
เจ
พี่บอส
เอามารับมารับมารับ
มาแล้ว เออปลา เรามาใกล้ๆก่อนนะ
เออ
อุ้ยเอ้ยประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
วิ่งดิ วิ่งอ้าวเนี่ย
นี่ปะเนี่ย
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เอา
<laughs> กูจะผ่าน